กาแฟ Rina Coffee อ่าเดี๋ยวพี่หน่อยจะเปิดรูปให้ดูนะคะ ก็คือกล่องนี้เลย Rina Coffee กล่องนี้นะคะ เหมาะมากเลยนะคะสำหรับใครก็ตามที่เป็นสายกินเยอะกินยับ กินไม่ยั้ง แล้วอาหารการกินก็เต็มที่อุดมสมบูรณ์หมูเห็ดเป็ดไก่ และของอร่อยทั้งนั้นเลย และของอร่อยก็ต้องหวานต้องมัน เพราะถ้าไม่หวานไม่มันก็ไม่อร่อย เราก็กินเต็มที่เลยจริงป่ะเออเป็นไงคะสามมื้อห้าวัน กินติดต่อกันติดต่อกันติดต่อกันบางคนตอนกลางคืนด้วยจริงว่าน้ำหนักตัวพุ่งกระฉูดเลยค่ะทุกคน และพอถึงเวลากลับมาใช้ชีวิตปกติ เป็นไงคะ มันไม่ปกติค่ะ คือปากคุ้นชินนะคะ กับการติดหวาน กระเพาะเคยชินกับการกินเยอะขยายแล้วค่ะ พอเรามาใช้ชีวิตปกตินะคะ มาทำงาน มันก็ทำให้เราอยากหวาน กาแฟ Rina Coffee กล่องนี้ช่วยทุกคนได้เลยค่ะ เพราะอะไรใน Rina Coffee กล่องนี้นะคะเขาจะมีส้มแขกกับโครเมียม amino acid chelate คืออะไร ส้มแขกกับโครเมียม amino acid chelate เนี่ย ถ้าใครก็ตามนะคะ กินก่อนมื้ออาหารนะ มันจะช่วยลดความอยากอาหารได้ค่ะทุกคน มันจะทำให้เราเนี่ยอิ่ม โอเคป่ะ กินกาแฟก่อนมื้ออาหารเนี่ย มันจะทำให้เราอิ่มทนอิ่มนานค่ะ อิ่มข้ามมื้อเลยโอเคป่ะ โดยไม่เหนื่อยโดยสดชื่นนะ และถ้าใครก็ตามนะ กินหลังมื้ออาหารนะคะทุกคน เขาจะทำหน้าที่ไปนะคะ สกัดกั้นการเปลี่ยนนะคะ ไปดักจับแป้งแล้วก็ไขมันในมื้ออาหารของเราอะค่ะ ตัวการที่ทำให้เราอ้วนนะลองสังเกตจานข้าวของเราดีๆนะคะ ว่ามีของหวานของมันเต็มที่ไหมตัวการที่ทำให้เราอ้วน เพราะฉะนั้นถ้าใครก็ตามนะคะ กินหลังมื้ออาหาร เขาจะไปดักจับแป้งแล้วก็ไขมันในมื้ออาหารของเราค่ะ โดยการไปสกัดกั้นการเปลี่ยนคาร์โบไฮเดรตไม่ให้เปลี่ยนเป็นไขมันสะสมค่ะ คาร์โบไฮเดรตก็คือพวกกลุ่มพวกข้าว น้ำชงชงขนมหวานๆนะคะ ไม่ให้เปลี่ยนเป็นไม่ให้เปลี่ยนเป็นไขมันสะสมในร่างกายของเรา แต่จะเปลี่ยนให้เป็นพลังงาน และจะกระตุ้นให้เกิดการดึงไขมันเก่านะเก็บเป็นชาติของเราอะเออดึงออกมาใช้เป็นพลังงานค่ะ เพราะฉะนั้นมันจะทำให้เรารูปร่างเล็กลงค่ะ ใครก็ตามที่กินระหว่างมื้ออาหาร ก็จะทำให้เราลดการกินจุกจิกได้ค่ะ ส่วนใครก็ตามนะคะเอ่อมีความเครียดอ่ากลับมาทำงานแล้วโอเคป่ะเออเครียดแล้ว เพราะฉะนั้นก่อนที่จะคุยกับใครอารมณ์ไม่ดีอย่าเพิ่งคุยกับใครค่ะ ชง Rina Coffee กล่องนี้ก่อนเลยค่ะ เพราะอะไรคะใน Rina Coffee กล่องนี้นะคะ สารอาหารตรงนี้เขาจะเป็นตัวที่ให้พลังงานกับสมองค่ะ เพราะเป็นสารตั้งต้นในการผลิตสารสื่อประสาท และเป็นสารที่จำเป็นที่ต้องใช้ในการขับแอมโมเนียที่เกิดขึ้นจากการทำงานหนักของสมอง ก็จะทำให้เราหายอ่อนเพลียค่ะ สดชื่นกระปรี้กระเปร่ากระชุ่มกระชวยค่ะ เพราะฉะนั้นเหมาะสำหรับใครก็ตามที่เครียดนะคะ ไม่สดชื่น อารมณ์ไม่ค่อยดี ชงรับประทานเลยค่ะ ได้ทั้งกาแฟร้อนกาแฟเย็นเลย ยิ่งกินหุ่นยิ่งสวยค่ะทุกคน โอเคไหมนะ แล้วก็ไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานนะคะทุกคน และกาแฟนะคะพี่เนยบอกเลยนะ กาแฟที่เกี่ยวกับรูปร่างนะ พี่หน่อยบอกเลยนะ ปกติ สิบ ซองใช่ไหมคะ แต่ Rina Coffee กล่องนี้นะคะ Rina Coffee กล่องนี้นะ มีทั้งหมด สิบเจ็ด ซองค่ะทุกคน อ่า เนี่ย ปึ๊บ อ่า เนี่ย มากกว่ากาแฟคือหุ่นสวยค่ะ ไม่มีน้ำตาล ไม่มีไขมันทรานส์นะคะ หนึ่ง กล่องนะคะ มีทั้งหมด สิบเจ็ด ซองค่ะ ปกติ เอ่อ กาแฟทั่วไปก็จะอยู่ที่ สิบ ซองใช่ไหมคะ แต่ของเรานะคะอยู่ที่ สิบเจ็ด ซองค่ะ กินให้สวยจุใจไปเลยนะคะ กับ Rina Coffee กล่องนี้แล้วก็อร่อยมาก หอมมาก รสชาติกลมกล่อมค่ะ แล้วกินกันทั่วบ้านทั่วเมืองค่ะ มั่นใจว่าถ้าเอาเข้าปากใครนะคะ หลงรักนางทุกคนค่ะ ไม่มีใครไม่ชอบนะคะ ทุกคนชอบหมดเลย เพราะกินไปแล้วสิ่งที่ได้คืออะไรคะ รูปร่างเล็กลง โอเคป่ะ แล้วก็พุงยุบอ่ะ เออ แล้วก็ เอ่อ รู้สึกว่าสดชื่นกระปรี้กระเป๋ากระชุ่มกระชวยนะคะ แล้วก็ เอ่อ หอมอร่อยมากนะคะ ชงได้ทั้งน้ำร้อนแล้วก็น้ำเย็นเลย เป็นกาแฟร้อนก็ได้ เป็นกาแฟเย็นก็ได้นะคะ กับ Rina Coffee กล่องนี้นะ